วัสดีครับ แล้วก็จะทำให้อาหารมันดูน้อยลงนะ อาหารที่เอาผสมกันนะผม นี่ อันนี้มาม่าครับผม นี่มาม่ากึ่งสำเร็จรูปกับไข่นะครับ นี่ไข่ เราจะเอาผสมกันแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ออกมาเป็นมาม่าที่กำลังโดนระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะครับ นี่บุกเลย เสร็จ เสร็จ มากินมาม่ากันนะครับ อุ้ย มา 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 มาหนึ่ง นี่ครับผมมาม่า ใส่ไข่นะ ใส่ไข่ไปด้วย นี่เดี๋ยวหาว่าไม่ได้ใส่ นี่ นี่ มาม่า หนึ่ง สอง สาม ก็อร่อยดีนะ ไม่ได้แย่ นี่ครับ นี่เราจะเอาไข่ ไข่เยอะๆ เลย แล้วก็เอามาม่า มา เดี๋ยวจะรอตากพัดลมก่อนนะครับ แล้วก็ให้มาม่ามันเย็นเลยนะครับ มา เราจะกินให้ดู แล้วเราทำอะไร คอมเมนต์มาแล้วครับ